ย้อนกลับไปเมื่อ5 ปีก่อน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณสอง ในตอนที่ได้ไปอุปสมบทเรียน ที่วัดใหญ่วัดหนึ่ง ซึ่งอยู่ใจกลางจังหวัดเชียงใหม่ โดยตั้งใจจะบวชทั้งสิ้น 15 วัน ช่วงที่คุณสองบวชนั้น ตรงกับช่วงเทศกาลพอดี ในวัดมีพระบวชใหม่ และปฏิบัติธรรมอยู่เยอะ ราวๆ200ชีวิต ด้วยความที่มีคนเยอะ จึงทำให้บรรยากาศภายในไม่เหงา หรือน่ากลัว จะมีผู้คนทำกิจกรรม และเดินกันทั้งวัน แม้ว่าจะเป็นกลางคืนก็ตาม ซึ่งธรรมดาแล้ว คุณสองเป็นคนที่เรียกว่าตาขาวอย่างมาก มักจะวิตกหรือกลัวในเรื่องลี้ลับ แต่ในคราวนี้ย่อมไม่เป็นปัญหา สำหรับคนที่อุปสมบทที่แห่งนี้ จะต้องมาเตรียมตัวด้วยการอยู่วัดก่อนเป็นเวลา3 วัน โดยที่จะต้องใช้ชีวิต และปฏิบัติเช่นเดียวกันกับพระภิกษุ เกือบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ การฉัน หรือการนอนกุฏิ ซึ่งกุฏิจะมีลักษณะเป็นเรือนแฝด คือมี2ห้องติดกันในตัวเรือนกุฏิเดียว ในคืนแรกที่สองได้พักนั้น ห้องที่ติดกันมีผู้ปฏิบัติธรรมเป็นชาย40กว่าๆพักอยู่ จึงได้พูดคุยทำความรู้จักกัน และได้ทราบว่าชายคนนั้นกำลังจะกลับไปในวันรุ่งขึ้น พอกระทั่งเช้ามา สองจึงได้เห็นว่าห้องดังกล่าวได้ล็อกด้วยกุญแจ และแม้ตอนเย็น คืนที่สองกลับมายังกุฏิ กุญแจยังถูกล็อกเหมือนตอนเช้า แสดงว่าชายคนนั้นได้กลับไปแล้ว และคืนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาพักต่อ แต่ในคืนนั้นเอง เวลาราวๆเที่ยงคืน ขณะที่สองเข้านอน กลับได้ยินเสียงดังกุกกักกุกกักจากห้องที่ติดกัน คล้ายกับว่ามีใครบางคนกำลังรื้อค้นหาอะไรบางอย่างอยู่ จนสักพักก็ได้ยินเสียงคนกำลังล้างหน้าแปรงฟัน เหมือนกับว่ามีคนมาพักอยู่ในห้องนั้น แต่ว่ามันแปลกตรงที่ตอน6 โมงเย็นยังเห็นห้องนั้นล็อกอยู่ หากจะมีผู้คนเข้ามาพักภายหลังนั้นไม่น่าจะได้ ทางวัดไม่น่าจะรับไว้ ทว่าความสงสัยของสองก็หยุดเพียงตรงนั้น จนกระทั่งวันรุ่งเช้าต่อมา ยังคงเห็นห้องล็อกไว้ด้วยกุญแจเช่นเคย หรือว่าบางทีแขกตื่นเช้า กว่าเขาและได้ออกไปก่อนแล้ว แต่แล้วจนกระทั่งตอนเย็นกลับมาห้องก็ยังมีกุญแจคล้องเหมือนเคย สองจึงตัดสินใจถามกับทางพระพี่เลี้ยงของตนว่า หลวงพี่ครับ ห้องที่ติดกันนี้มีใครเข้ามาพักหรือไม่ครับ หลวงพี่ตอบว่า ไม่มีเลย คงจะอีกนานกว่าจะมี เพราะว่าพระที่บวชใหม่ก็ราว8-9 วันนู่นแหละ คำกล่าวของหลวงพี่พระพี่เลี้ยงทำเอาสองอึ้ง คิดนึกกลับไป เสียงที่ได้ยินนั้นคงจะใช่แล้วแน่ๆ ไม่ใช่คนแน่ๆ กระทั่งคืนนั้นเอง ที่เหตุการณ์ชวนขนหัวลุกได้ ประสบขึ้นกับสอง คืนนั้นสองได้ยินเสียงทุกอย่างดังชัดเจน ราวกับมีใครใช้ชีวิตอยู่ในห้องนั้นตามปกติ เพียงแต่ไม่เห็นตัว ไม่มีร่องรอยเหลืออยู่ มีเพียงเสียงที่ทำให้สองถึงกับสั่น ต้องนอนขดปิดหู ปิดตา อยู่ใต้ผ้าห่มจนฟ้าสาง แม้แต่การทำวัตรเช้า สองก็ไม่กล้าที่จะออกไป ต่อมาเมื่อสองได้เริ่มบวชเป็นพระแล้ว ขณะนั้นเองที่มีเพื่อนพระที่ร่วมบวชและปฏิบัติธรรมด้วยกัน จึงพาเณรซึ่งเป็นน้องชายของพระเพื่อนคนดังกล่าวมานั่งปฏิบัติธรรมด้วยกัน ซึ่งตามปกติแล้วที่วัดแห่งนี้จะมีการแบ่งโซนของเณรไว้อีกฝั่งหนึ่ง พระสองจึงได้สอบถามไปว่า ทำไมเณรน้องถึงได้มานั่งด้วยกันที่นี่ พระเพื่อนจึงเล่าให้ฟังว่า ที่ตึกพักรวมของเณรมีเรื่องผีเกิดขึ้น พระเพื่อนเล่าว่า มีเด็กตัวขาว หัวโล้น ไม่ได้ใส่เสื้อ นั่งคุดคู้อยู่มุมห้อง แล้วจ้องมาทางน้องเณร ทำให้วันนี้เณรน้องกลัวจนต้องมาอยู่ด้วย และคิดว่าจะทำให้น้องสึกเร็วกว่ากำหนด ซึ่งเรื่องนี้ ขนาดที่เจ้าอาวาสก็ยังพูดว่า บางทีที่เขาออกมาให้เห็น เป็นเพราะว่าเราบุญเยอะ เขาก็แค่หยอกเฉยๆ กระทั่งวันท้ายๆของการบวช คืนนั้นราวๆ 3 ทุ่ม ระหว่างที่พระใหม่กว่า 30 รูป นั่งปฏิบัติธรรม และโดยที่มีพระพี่เลี้ยงรูปหนึ่ง นั่งหันหน้าเข้าหาเหล่าพระใหม่ทางด้านหน้า ขณะที่นั่งสมาธิกัน จู่ๆก็มีลมพัดแรงๆเข้ามาดื้อๆ อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ชวนให้รู้สึกขนลุก พระใหม่ต่างก็ได้สัมผัสถึงสิ่งลี้ลับนี้ ขณะนั้นเองที่พระสองแอบลืมตาขึ้นมา และมองไปด้านหน้า และเห็นพระพี่เลี้ยงเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ดวงตาจ้องมองไปที่บางสิ่งสูงขึ้นไปทางด้านหลังของเหล่าพระใหม่ที่นั่งสมาธิกันอยู่ จู่ๆท่านก็บอกว่า ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรหรอก เขามาดี เพราะพวกท่านทำดี เขาก็ชอบ หลังจากคืนนั้นมา ก็มีการซุบซิบพูดคุยถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นว่าหลวงพี่ท่านเห็นอะไรกันแน่ โดยมีการเล่าว่า สิ่งที่หลวงพี่ท่านเห็น ก็คือผู้หญิงในชุดสีแดง ที่ปีนออกมาจากต้นยางทางด้านหลัง ขณะที่กำลังนั่งสมาธิกันอยู่ โดยยังเล่าอีกว่า ผู้หญิงชุดแดงตนนั้นอาจจะเป็นนางไม้หรือเจ้าที่ เนื่องจากต้นยางเหล่านั้นมีอายุอานามมากกว่า 50 ปี อีกทั้งยังมีเรียงรายกว่า100 ต้น ซึ่งอยู่กับวัดมาช้านาน และนี่ก็เป็นเรื่องราวลี้ลับทั้งหมด เรื่องเล่าผีที่คุณสองได้เจอมาด้วยตนเอง ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ